สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มื้อนี้วันอังคารเนาะ มาพบกับล็อกกิ๊กพารวยอีกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากลาวพัฒนาเมื่อคืนสองทุ่มครึ่งออกไปแล้วเนาะ เมื่อวานวันจันทร์วันนี้วันอังคารเนาะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะที่บอกไว้เมื่อคืนนี้ว่าสิมาต่อด้วยของเลขมีที่มานะคะ เมื่อคืนเลขเพิ่นก็เข้ากระปังเนาะ เข้าไปเต็มๆคือกันค่ะสำหรับเลขมีที่มาสายวิ่งสายรูดนี่เพิ่นก็บ่พลาดเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ ค่ะก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็กราบขอบพระคุณเลขมีที่มาหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ค่ะเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัย ถ้าเลขเข้าเลขปังเนาะก็ดีใจด้วยสำหรับ ทั้งคนที่ให้แนวทางเนาะ สำหรับเซียนๆแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ เอาไปเป็นแนวทางแล้วเฮงๆปังๆเนาะ ขอให้เฮงขอให้ปังกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็ ล็อกกิ๊กก็หยุดมื้อหนึ่งเนาะไปทำบุญ อยู่วัดมามื้อนี้แดดแจ่มดีขนาดค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มากันเลยเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเข้าสิปังต่องวดบ่สำหรับลาวพัฒนาวันพุธที่จะถึงนี้เนาะมื้ออื่นนี่ ลุ้นต่อขอให้เฮงขอให้ปัง เหมือนเดิมเนาะค่ะไปไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของอ่าเลขมีที่มาเนาะค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา มีใครเฮงใครปังกับเลขมีที่มาบ่คะสำหรับ สายวิ่งสายรูดก็บ่พลาดเนาะค่ะ จับคู่เพิ่นก็ อาจจะบ่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่จับคู่ให้ถูกอยู่เนาะค่ะแต่ต้องกลับเนาะสี่ศูนย์เป็นศูนย์สี่เนาะของเพิ่นศูนย์สี่ วิ่งรูด ตัวรูดได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะนี่ สี่ศูนย์กับศูนย์ศูนย์ คือตัวเบิ้ลเนาะค่ะเบิ้ลศูนย์ศูนย์ เข้าไปศูนย์สี่เนาะค่ะศูนย์สี่วิ่งรูดกับศูนย์เนาะค่ะ ตัววิ่งรูด สำหรับเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาเข้าไปมีไผเฮงไผปังกับเลขมีที่มาไหมเนาะ ดีใจหลายเนาะค่ะสำหรับเลขเพิ่นเข้าเพิ่นเฮงเพิ่นปังดีใจกับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้ว ขอเพิ่นมา เลขมีที่มา เลขมีที่มาเห็นหุ่งกันบ่น้อ ล็อกกิ๊กก็บ่ได้ นี่ไฟ อ่า พอจะเห็นหุ่งกันอยู่ดอกเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นลาวพัฒนา ตัวนี้ตัวเก่าเนาะ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นปังก็กราบขอบพระคุณสำหรับแนวทางเลขมีที่มาเนาะค่ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทางช่องล็อกกิ๊กที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มาเนาะ เฮงเฮงมันมันปังปังต่องวดเนาะ มื้ออื่นนี่วันพุธสองทุ่มครึ่งสำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ขอให้หมานเด้อ อ่า แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่วันที่เก้าพรุ่งนี้วันพุธที่เก้าสองทุ่มครึ่งขอให้เฮง แคปหน้าจอเอาค่ะ เลข เลขมีที่มาลาวพัฒนาเนาะค่ะ วิ่งรูดมีหนึ่งกับสอง สองตัวหกหาง มีหนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ สองสี่ หนึ่งห้า แล้วก็สองห้าเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวจอเพิ่นก็จะมีสี่หางเนาะค่ะ มีหนึ่งสาม สองสาม หนึ่งห้า แล้วก็สองห้าเนาะ ตัวเบิ้ล ตัวเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสอง เบิ้ลนี่ก็มา มาโดนๆมาเทื่อ แต่ว่ามาแบบอันนี้เนาะ พลาดบ่ได้ พลาดบ่ได้ อย่า แล้วก็อย่ามองข้ามเนาะค่ะ ว่าเป็นเลข เลขเบิ้ลก็ได้ ลอยมาดีดี <laughs> ออกมาได้จั่งใดศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ พอเราก็ได้เลขศูนย์ศูนย์พะนะ อ่า สำ ดีใจนำสำหรับผู้ใดที่ได้เนาะ ค่ะ สามตัวสี่หางก็มีหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองนะคะ เน้นจอเพิ่นมีอยู่สองหางเนาะ หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองห้า สำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเนาะ แคปหน้าจอเอา เขียนเอา หรือวนกลับมาเบิ่งจนกว่าเลขสิออกมื้ออื่นพู้นล่ะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจทางช่องล็อกกิ๊กน้องใหม่เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่สำคัญก็คือกราบขอบพระคุณเลขมีที่มาเนาะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าเลขเข้าเลขปังก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจสุดๆนั่นล่ะค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮง แล้วยามบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะ กราบขอโทษขออภัยแทน เลขเพิ่นเข้าเพิ่นปัง เราก็โฆษณาให้เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ได้น้อยได้หลายก็ ก็ดีใจเนาะค่ะ ขอแค่ว่าเลขเข้าหรือผู้ใดที่จับตามองอยู่สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มาเนาะ ก็ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเหมือนเดิมค่ะ บ่รู้ว่าสิอวยพรว่าจั่งใดค่ะ สำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็กราบขอบพระคุณเลขมีที่มาที่ให้แนวทางมาวางทางช่องนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ